ตั้ง
เจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง
ไม่จบไม่เอาตังค์สโลแกนช่างอุ้ย
<laughs> รับจบครับไม่จบไม่เอาตังค์
ครับผม
ข้าวก็ไม่ให้กินเนาะ
บ่ได้ครับผม
<laughs>
เรี่ยวแรงทำงานอยู่นะ
โอ้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เฮ้ยถอดสลิงแบนลูกพี่มามึงเว้ย
เอาตรงไหน
ถอดมานี่ซองนี่เห็นมือเขาบ่นี่
มีบอกไปมีบอก
บ่ตึงๆนี่เออนั่นล่ะ เป็นมอทางเขาซองนี่
งานนี้ เสี่ยอุ้ยบอกว่า วินตัวเองขึ้นก่อนครับผม เพราะว่ารถเจ้าของก็ เชิดแล้วครับจมละ โอ้งานหยาบมากครับพี่น้องงานนี้
ช่วงที่หนึ่ง
สวัสดีครับอยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการวินตัวเองขึ้นนะครับ ขนาดรองไม้แล้วนะเนี่ย ขนาดรองไม้แล้วยังไม่เหลือนะพี่น้อง คิดดูครับสภาพดิน โหดมากเลย
อ๋อตอนนี้ละตอนนี้ละ ห่วยน้ำ ถึงยังลูกพี่
อันนี้ก็เอาไปเกาะกับสลิงที่ขาดนะครับ แล้วก็ไปวินกับต้นไม้นู่นนะ ซึ่งทีมงานช่างอุ้ยก็ผูกสลิงไว้เรียบร้อยครับเมื่อกี้ ก็จะใช้การวินตัวเองขึ้นก่อนนะ
พอแล้วพอแล้วมันถึงแล้วมันถึงแล้ว มันถึงแล้วรถมาพี่เลย มันถึงแล้วสร้าง
ทีมงานนี้เจ้าของรถที่ติดลมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับผม ทีมงานเสียอุ้ยรับจบครับมีทีมงานพนักงานมาครบทุกคนนะครับ
ทันเวลาเลยที ให้กำลังใจรถวินหน่อย
<laughs> อย่าเปิดดังเด้อ <laughs>
ผมยังอู้ยเลยเนี่ย รถนาสายห้า
อ๋อเอาไปโสดนั่นครับแล้ววนมานี่คืนนะ ไปใส่ลูกรอกอยู่นู่นวะ
เอาตียังเว้ย
เปิดเพลงเต้นก่อนครับตอนนี้ นี่ครับความสุข แก้เครียดครับแก้เครียด รถติดไม่ต้องเครียดครับผมเพราะว่าทีมงานช่างวินมาถึงแล้ว <laughs> ช่างอุ้ยรถวินมาถึงแล้วครับไม่ต้องเครียด เปิดเพลงรำสักหนึ่งซิงเกิลก่อนนะ <laughs> เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง ช่างอุ้ย วินตัวเองขึ้นก่อนครับผม เพราะว่า เมื่อกี้สลิงขาดครับ เลยรถวินติดลมตัวเองเลย ตอนนี้ต้องวินตัวเองให้ขึ้นก่อนนะครับ รอชมครับผมว่างานนี้ ทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรีจะ วางแผนกันแบบไหนต่อครับผม ซึ่งสลิงก็ไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้แล้วนะครับ สลิงตึงแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว สบายสบายเลยไหม ต้องยืนบนไม้อย่างเดียวนะครับ จะยืนตัวเปล่านี่ไม่ได้เลยนะครับดิน เพราะว่าดินแถวนี้โหดมากเลยนะพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยครับ
เรียบร้อยครับ
สุดยอดเลย
<laughs>
ช่างอุ้ยบอกติดลมก็ไม่กลัวครับวินตัวเองได้ครับผม สุดยอดเลยครับ
ที่เดินไหนบ่สร้าง มาผมห้ามพูดคำนี้นะครับอยากเห็นรถวินติดลม
ได้เห็นแล้วครับตอนนี้
เขุนพลรถวินบวกอีกหนึ่งเสีย
แล้วมีต้นไม้นี่เฮ็ดจังได
นะครับ เสียพัฒนาสุดหล่อ
นะครับถ้าบ่มีต้นไม้เฮ็ดจังได เอาจนมันได้หมดแล้วครับ
<laughs>
ทุกความสามารถ
นี่แหละคือ
ดีนะมีต้นไม้อยู่นะนี่
ขุมพลังตัวจริงครับรถวิน
เอา บอกไปชื่อ
ถ้าเป็นรถอื่นๆถ้าติดอย่างนี้ก็ต้องหากันมาลากอีก
<laughs>
แต่รถวินบอกไม่ต้องครับช่วยตัวเองได้ นี่คือความเสี่ยงครับ
รู้ว่าเสี่ยง คงต้องขอลอง
นั่น
นะครับสมมุติว่าเป็นรถแมคโครหรือว่า รถเกี่ยวอื่นๆเนี่ย ถ้าติดลักษณะนี้ก็เรียบร้อยครับ
บ่ห้องหลังห้องหลัง
ก็ต้องจ้างคนอื่นมาดึงตัวเองแน่นอน โอ้ดึงดิบๆ
อ่ะ เดี๋ยว เราดูแผนการต่อไปครับพี่น้อง ช่างอุ้ยรัตนบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ดึงแบบดิบ
ขึ้นมาได้ครับ
ๆขึ้นมานะครับเพราะว่าสายไฮดรอลิกแตกนะครับคันนั้น
ทีมงาน ก็จะมีการ ทดสลิงใหม่
สลิง
ก็คงจะเดินการสร้าง
ต้องเอาไม้มายืนก่อนนะครับ
ทีมงานจาก สุพรรณบุรีครับ ประธานพื้นที่ไว้
สลิงขาดบ่เห็นเลย
พื้นที่นี้ไว้หมดแล้ว
ทีมงานมากัน6คันนะครับพี่น้องเดินทางมาจากสุพรรณบุรีนะครับ จมกันอยู่ตรงนี้4คันรวดครับพี่น้องทีมงานเดียวกันเลย คันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะนี่ สิทธิ์เจริญเอ้า มันสิทธิ์คนละสิทธิ์วะนี่
เอ้ามงคลฟาร์ม
<laughs> โอ้เสือแซมนี่
มาจากไหนนี่
มาจากฟาร์มครับดูฟาร์ม <laughs> ให้ตาย เย
ไม่ได้ไปดูวัวดูอะไรเหรอ
้ อ๋อให้อาหารเรียบร้อยครับผม อันนี้มันคนละสิทธิ์กันบ่ สิทธิ์นี้กับสิทธิ์นั่นเดียวกันไหม ใช่เหรออันนี้โซเสือ เนี่ยอันนั้นโซสลานะ อ๋อ เนาะ ก็คือกันนี่แหละ อันนี้สิทธิ์โซเสือนะครับพี่น้องอันนี้ สิทธิ์โซเสือ ขนุน สิทธิ์โซสลา เหมือนกันหรือเปล่าครับ ค่ายเดียวกันไหม ท่านไหนรู้ก็ กริ้งกลางเข้ามาได้ครับผม โอ้คันนี้นี่ยังไม่ได้ดินเลยนะครับเนี่ย ดูจากสภาพแล้วครับ ยังไม่ได้ดินเลยนะ <laughs> โอ้ ฝั่งนี้ก็ โอ้ จมทุกที่เลยครับพี่น้องไปทางไหนก็จมครับเนี่ย ระหว่างรอทีมงาน ช่างอุ้ยรัตนบุรีครับผมทีมงานรถวิน เมื่อกี้ก็ ทำการวินรถเกี่ยวครับแต่ สลิงที่ไปผูกไว้กับต้นไม้ขาด เลยทำให้รถวินลงครับตอนนี้วินตัวเองขึ้นเรียบร้อย เจอกันทริปหน้าครับผมทริปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ